สวัสดีครับนักเรียน กลับมาพบกัน ในคลิปที่สอง ในวันนี้นะครับ ซึ่งในคลิปที่สองนี้เราก็จะพูด ความรู้ในเรื่องของโครงสร้างทางสังคมไทย และลักษณะของสังคมไทย ซึ่งเป็นเนื้อหาสาระที่ต่อจากคลิปที่หนึ่งนั่นเอง ก็เท้าความทำความเข้าใจ ทบทวนเนื้อหาบทเรียนนิดหนึ่งก่อนที่เราจะ ไปสู่ใน เนื้อหาต่อต่อไปจากนี้ก็คือเราพูดถึงในคลิปที่แล้ว ซึ่งเราพูดถึงลักษณะโครงสร้างสังคมไทย โดยแบ่งออกเป็นสองส่วนนักเรียนจำได้ไหมครับ ก็คือส่วนที่หนึ่งสังคมชนบทที่เราเรียกว่ากลุ่มปฐมภูมิ ส่วนที่สองสังคมเมือง ซึ่งเราเรียกว่ากลุ่มทุติยภูมิ นั่นเอง และเราก็จำแนก ลักษณะความแตกต่างของสังคมเมืองกับสังคม ชนบทนั้นมีความแตกต่างอย่างไร ก็อธิบายให้นักเรียนเข้าใจไปแล้วในคลิปที่หนึ่ง ทีนี้เราจะมาพูดถึงลักษณะ ที่สำคัญของโครงสร้างทางสังคม ที่เป็นหลักองค์ประกอบ ถือว่าเป็นเสาหลักที่ทำให้สังคมสามารถค้ำยัน สังคมทุกสังคมในโลกนี้ไว้ได้ นะครับ ห้าข้อนี้นักเรียนต้องทำความเข้าใจและต้องจำ ด้วย นะครับว่าเป็นเสาหลักที่ทำให้สังคมแต่ละสังคมนั้น สามารถประกอบอยู่ได้ จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลยในแต่ละสังคม ซึ่งถ้าอย่างนั้นจะไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นเสาหลักนั่นเองนะครับ ข้อที่หนึ่งค่านิยม สอง สถานภาพบทบาท สาม โทษทีครับ สี่ สถาบันทางสังคม และสุดท้าย social control ก็คือการควบคุมทางสังคม นักเรียนจะเห็นได้ว่าค่านิยมทางสังคม ยกตัวอย่างเช่น ค่านิยม สิบสอง ประการของเรา อย่างข้อที่หนึ่งนักเรียนทราบอยู่แล้ว ข้อที่สอง ข้อที่สาม ไปจนถึงข้อสิบสอง ถามว่าค่านิยมจำเป็นไหมครับ จำเป็นเป็นอย่างยิ่ง ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ เป็นตัวบ่งชี้ เป็นแบบแผน เป็นในเรื่องของการวางกำหนดเป้าหมาย ให้แต่ละสังคมนั้นจะต้องมีค่านิยมเพื่อที่จะประกอบ ในสังคมนั้นๆนะครับเป็นหรือถ้าพูดคล้ายๆคล้ายๆอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว เป็นสิ่งยึดเหนี่ยว เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ในขณะที่ยึดเหนี่ยวและสำคัญนั้นก็เป็นมูลฐาน ข้อที่สองก็คือเป็นบรรทัดฐานทางสังคม หมายความว่ามันมีอยู่แล้วในสังคมนั้น มันจึงออกมาเป็นค่านิยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อมาสถานภาพและบทบาท ครูได้อธิบายไปแล้ว แต่ละสังคมต้องมีสถานภาพและบทบาทเป็นตัวขับเคลื่อน ลักษณะกิจกรรมของคนในสังคมในชุมชนนั้นๆ ต่อมาข้อที่สี่ สถาบันทางสังคม ซึ่งสถาบันทางสังคมนักเรียนก็ทราบอยู่แล้วว่ามันมีสถาบันอะไรบ้างทางสังคม ซึ่งเป็นความรู้ตั้งแต่อยู่ม.ต้น ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงิน สถาบันครอบครัว สถาบันศาสนา สถาบันการเมืองการปกครอง นะครับ เดี๋ยวเราจะพูดกัน ในคลิปต่อๆไปในเรื่องของสถาบันทางสังคมที่สำคัญ ต่อมาการควบคุมทางสังคม นะครับ ก็สำคัญเหมือนกัน ทุกสังคมต้องมีการควบคุม แต่พอฟังเสร็จแล้วปุ๊บโอ้โห เกิดการควบคุมเผด็จการหรือเปล่า อย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งไม่ใช่ การควบคุมทางสังคมเป็นการจัดระเบียบเพื่อให้สังคมนั้นเกิดความสงบสุข นั่นคือจุดมุ่งหมายของการจัดสังคม เดี๋ยวเราจะไปพูดกันในคลิปต่อๆไปเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของกระบวนการจัดสังคม ทีนี้เรามาดู ลักษณะโครงสร้างทางสังคม ประกอบไปด้วยสี่อย่างด้วยกัน อย่างแรกครับมีการรวมกลุ่มของคนในสังคม ตั้งแต่สองคนขึ้นไปมารวมกลุ่มกัน เราเรียกว่าสังคม ไม่ว่าสังคมนั้นจะเป็นเหนือออกใต้ตะวันตกหรือประเทศอื่นๆสองคนขึ้นมาปุ๊บรวมกลุ่มกันนั่งเมาส์กันนั่งคุยกันนั่งจับเจ้าอะไรกันก็แล้วแต่ เพราะอะไรทำไมถึงเรียกว่าสังคม เพราะย้อนกลับไปในคลิปที่แล้ว เราพูดถึงทฤษฎีโครงสร้างทางสังคมหมายถึงอะไรจำได้ไหมครับ เราพูดถึง ระบบความสัมพันธ์ ที่ทำให้เกิดโครงสร้างทางสังคม ก็ย้ำให้นักเรียนเข้าใจอีกว่าระบบโครงสร้างทางสัมระบบ ความสัมพันธ์ทางสังคมนั้นมีอะไรบ้าง ตั้งแต่การคุยกันพบปะกันการติดต่อกันการคมนาคม การไปมาหาสู่ หรือพูดง่ายๆแบบรวบยอดก็คือยืนเดินนั่งนอนกินพูดคิด พวกนี้เป็นระบบทางสังคมรวมกลุ่มกัน หรือยกตัวอย่างเช่นม สี่ สี่ทับอะไรล่ะอ่ะยกตัวอย่างเช่นสี่ทับหนึ่งมารวมกลุ่มกันนี่ข้อแรกแล้วนะครับ มีการรวมกลุ่มของนักเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่ง รวมกลุ่มกันแล้วแต่ละคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบ มีหัวหน้าห้อง มีกรรมการห้อง มีเลขาห้อง มีเหรัญญิกห้อง ทำงานตามที่กลุ่มได้กำหนดเป้าหมาย สังคมก็เหมือนกันครับ มารวมกลุ่มกัน ก็ยกตัวอย่างอีก เช่นพรรคการเมือง พรรคการเมืองก็เป็นกลุ่มทางสังคมเหมือนกัน พรรคโน้นพรรคนี้มารวมกลุ่มกันทำกิจกรรมต่างๆกัน มีความมุ่งมั่นไปในทิศทางเดียวกัน กิจกรรมต่างๆกันคืออะไรอ่ะ หัวหน้าพรรคเลขาพรรคคณะกรรมการพรรคเหรัญญิกพรรค เป็นต้นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการรวมกลุ่มกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป สอง มีแนวทางในการปฏิบัติอย่างเหมาะสม มีกฎระเบียบแบบแผน ให้ยึดถือร่วมกัน สูงสุดของแบบแผนหรือการควบคุมทางสังคมเนี่ยก็คือประโยชน์สูงสุดของสังคม คนมารวมกลุ่มกันแล้วปุ๊บต้องมีกฎหมายในการควบคุม เพื่อให้เกิดความสงบสุข สี่ทับหนึ่งมารวมกันแล้วก็ต้องมีกฎระเบียบห้องห้ามกินขนมนะห้ามมาสายนะห้ามอย่างนู้นห้ามอย่างนี้นะ เพื่อการอยู่ร่วมกัน อย่างนี้เป็นต้น นะครับสามมีจุดมุ่งหมายในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆที่ดีและมีความเหมาะสมที่จะนำไปใช้ในสังคม คนมารวมกลุ่มกันยกตัวอย่างอ้าวย้อนกลับไปข้อที่หนึ่งกลุ่ม surfboard มารวมกลุ่มกัน มีกฎกติกาอย่างนั้นของกลุ่ม เสร็จแล้วปุ๊บก็แบ่งหน้าที่กัน จุดมุ่งหมายก็พูดรวบยอดมาถึงข้อที่สามเลยนะครับ จุดมุ่งหมายของการรวมกลุ่ม surfboard หรือกลุ่มที่ ชอบเล่น เกมออนไลน์อย่างเงี้ยมารวมกลุ่มกัน เขาก็จะมีจุดมุ่งหมายในการ ปฏิบัติกิจกรรมนั้นๆ สุดท้ายข้อที่สี่มีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นักเรียนครับจำนะครับ โครงสร้างทางสังคมทุกสังคมต้องมีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวตลอดเวลา ไม่มีสังคมใดไม่เกิดการเคลื่อนไหวและไม่เปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่างเช่นพีระมิด ย้อนกลับไปเมื่อหลายพันปีก่อน อาณาจักรรุ่งเรือง อย่างนั้นอย่างนี้ปุ๊บ แต่ถามว่า อารยธรรม วัฒนธรรมไม่อยู่แล้ว แต่อารยธรรมยังอยู่อยู่ เพราะมีการเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาเป็นกฎธรรมชาติ ทฤษฎีคงทฤษฎีทางสังคมเขาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวในข้อที่สี่นี้ว่า มีอยู่สองอย่างก็คือการเพิ่มขึ้นกับลดลง เพิ่มขึ้นกับลดลงก็มีอยู่ด้วยกันสองนัยยะด้วยกัน นัยยะแรกการเพิ่มขึ้นการเกิด กับการตายหรือเสียชีวิตนี่การการเพิ่มขึ้นกับการตายหรือเสียชีวิตนัยยะที่หนึ่งนัยยะที่สองการเพิ่มขึ้นและลดลง ด้วยการนายกย้ายถิ่นฐานไปจังหวัดขอ จังหวัดกลดลงจังหวัดขอประชากรเพิ่มขึ้น ก็มีอยู่ด้วยกันสองนัยยะ นะครับ <coughs> ต่อมาเราจะพูดถึงองค์ประกอบโครงสร้างสังคมที่สำคัญสองส่วน หนึ่ง social group นะครับกับสถาบันทางสังคมสองอย่างนี้ กลุ่มสังคมเมื่อกี้ก็อธิบายคร่าวๆไปแล้วตั้งแต่สองคนรวมกลุ่มกันมาทำบทบาทตอบสนองความต้องการของสมาชิก surfboard มารวมกลุ่มกัน กับกลุ่มที่เล่นเกมออนไลน์มารวมกลุ่มกัน จุดมุ่งหมายนักเรียนคิดว่าเขาจะทำอะไรครับ surfboard เขาก็ต้องเล่น surfboard ก็จะไปนั่งซักผ้าหรือทำอย่างอื่นมันก็ไม่ได้ กลุ่ม gaming ที่มารวมกลุ่มกันเขาก็ต้องมีการเล่นเกมการทำนู่นทำนี่ที่เกี่ยวกับเกมนั่นแหละ เป็นการกระทำระหว่างกันทางสังคมนี่คือเขาเรียกว่ากลุ่มสังคมกลุ่มพระเครื่อง กลุ่มมอเตอร์ไซค์กลุ่มรถกระบะกลุ่ม cover เกาหลี นี่คือกลุ่มสังคมทั้งนั้นครับที่มารวมกลุ่มกัน กลุ่มพรรคการเมืองอย่างนี้เป็นต้น กลุ่มอะไรอีกล่ะ สภานักเรียนถือเป็นกลุ่มสังคมไหมครับเป็น เป็นเป็นกลุ่มสังคมเล็กๆที่พูดมาเนี่ยกลุ่มสังคมเล็กๆแต่ถ้ากลุ่มสังคมใหญ่ๆเช่นพรรคการเมืองอย่างนี้อันนี้เป็นกลุ่มสังคมใหญ่ๆหน่อย นะครับก็มีบทบาทหน้าที่อย่างที่บอกว่าปฏิบัติตามไปตามกิจกรรมแต่เน้นย้ำขีดเส้นตรงนี้ กลุ่มสังคมจะมารวมกลุ่มกันเพื่ออะไรครับตอบสนองความต้องการของสมาชิก ชอบพระเครื่อง เขาก็ตั้งชมรมพระเครื่องตอบสนองความต้องการในเรื่องของพระเครื่อง ชอบอะไรอ่ะ cover เกาหลี เขามารวมกลุ่มกันเขาก็มีการเต้นมีการชอบดาราคนนั้นคนนี้มีการฟังเพลงลักษณะเกาหลีอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างนี้เป็นต้นก็ตอบสนองความต้องการในเรื่องของเกาหลี เขาเรียกอะไร K K-pop อย่างนี้ K-pop K-rock อย่างนี้ นะครับ ก็ทำความเข้าใจไป เนี่ยอย่างนี้มารวมกลุ่มกัน อันนี้เกินสองคนแล้ว ก็เป็นกลุ่มสังคมทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่ก็เป็นรวมพลังสตรีศรีอีสานนักเรียนเห็นนะครับ รวมพลังสตรีขีดเส้นสตรี ผู้ชายได้ไหมได้แต่เขาเน้นย้ำอะไรครับสตรี แล้วยังเน้นย้ำให้ทราบอีกแล้วว่าเป็นสตรีภาคไหน ภาคอีสาน แล้วเขาจะทำกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรมีการฟ้อนรำมีการรักษาประเพณีวัฒนธรรมเกี่ยวกับประเพณีอีสานก็มารวมพลังกันอย่างที่บอก นะครับ สุดท้ายให้นักเรียนได้เห็น กราฟ ในช่องตารางตรงนี้ไม่ใช่กราฟเป็นช่องตารางนะครับลักษณะความสัมพันธ์ดูกลุ่มทบทวนปฐมภูมิกับทุติยภูมินะครับความสัมพันธ์เป็นไงใกล้ชิดสนิทสนมอันนี้คือกลุ่มปฐมภูมิหรือที่เราเรียกว่าชนบท แต่ถ้าเป็นทุติยภูมิสังคมเมืองความสัมพันธ์ก็จะเป็นไปแบบแบบกึ่งทางการบ้างแบบทางการบ้างการติดต่อก็อย่างนี้เป็นต้น สำหรับคลิปนี้ นะครับเป็นคลิปที่สองในเนื้อหาสาระเกี่ยวกับโครงสร้างทางสังคมและลักษณะของสังคมไทยก็หวังว่านักเรียนจะทำความรู้ความเข้าใจได้พอประมาณหนึ่งนะครับถ้ามีความสงสัยเกี่ยวกับเนื้อหาบทเรียนหรือสไลด์ ตัวไหนก็สามารถ ทักทายแล้วก็สอบถามได้ทางสื่อโซเชียลออนไลน์ทุกช่องทางที่นักเรียนสามารถจะติดต่อสอบถามได้กับครูสำหรับคลิปนี้ในเรื่องของโครงสร้างทางสังคมและลักษณะของสังคมไทยก็คง จบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ